กรรมวิธีปรุงยา ยาดอง ยาดอง เป็นยาเตรียมแผนโบราณไทย เตรียมจากตัวยาแห้ง โดยอาจต้มแล้วดองกับน้ำ หรือน้ำตัวยาสมุนไพรบางอย่าง เช่น ดองเกลือ หรือดองเหล้า การเตรียมเครื่องยาดอง หนึ่ง นำเครื่องยาตามตำรับยามาทำความสะอาด โดยคัดแยกสิ่งแปลกปลอมออกจากตัวยาที่ไม่สามารถล้างด้วยน้ำได้ สอง เครื่องยาที่ล้างน้ำได้ต้องนำไปล้างเอาดิน ฝุ่นผง และสิ่งสกปรกอื่นๆออกให้สะอาด สาม นำตัวยาที่คัดแยกเรียบร้อยแล้วไปผึ่งลมให้แห้ง สี่ ย่อยขนาดของสมุนไพรให้มีขนาดพอเหมาะสำหรับการดองยาเพื่อให้สารสำคัญออกมา วัสดุอุปกรณ์ใช้ปรุงยาดอง หนึ่ง ภาชนะสำหรับดองควรเป็นวัสดุแก้ว สอง สุราหรือแอลกอฮอล์ น้ำ หรือตัวทำละลายอื่นๆ ตำรับยาสาธิต ยาทาพระเส้น ที่มา คัมภีร์ธาตุพระนารายณ์ฉบับใบลาน สรรพคุณแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เป็นยาใช้ภายนอก ส่วนประกอบ เหล้าโลง สี่สิบ ดีกรี ใบมะคำไก่ สิบหก กรัม ใบตองแตก สี่ กรัม ใบเลี่ยน สี่ กรัม ใบมะขาม สี่ กรัม ใบขี้เหล็ก สี่ กรัม กระชาย หนึ่ง กรัม กระเทียม หนึ่ง กรัม ตะไคร้หอม สี่ กรัม ข่า หนึ่ง กรัม พริกไทย หนึ่ง กรัม หอม หนึ่ง กรัม ยาดำ หนึ่ง กรัม มหาหิง หนึ่ง กรัม วิธีปรุงยา หนึ่ง นำสมุนไพรที่เตรียมไว้สับเป็นท่อนเล็กๆหรือบดหยาบ สอง ใส่สมุนไพรลงในโหลแก้ว สาม เทเหล้าขาวให้ท่วมยาพอประมาณ ใช้เหล้าข้าวเหนียว เหล้าโรง สี่สิบ ดีกรี หรือเหล้า ยี่สิบแปด ดีกรีแทนก็ได้ สี่ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วัน ห้า ควรคนและกลับยาทุกวัน หก สมุนไพรแห้งมักพองตัว อาจดูดเหล้าให้พร่องลง ควรเติมเหล้าให้ท่วมยาเสมอ เจ็ด เมื่อครบกำหนด นำมารินแต่น้ำ ทาบริเวณที่มีอาการ เคล็ดไม่ลับ ควรคนยาในโหลดองทุกวัน ตำรับสาธิต เป็นยาใช้ภายนอก ห้ามรับประทาน โดยสถาบันการแพทย์แผนไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก